โจไอ้เฮียมึงกลัวเฮียอะไรวะ ไอ้โจ
มึงเกิดยังวะ
ไอ้โจ ไอ้เฮียโจ
นิ่งเลยนะมึงนิ่งเลย
โจ
ขอดูหน่อย
พี่อันทีอาร์เข้าหลังพี่พี่บ๊อบตะโกนบอกหน่อยพี่บ๊อบ
ชุบโซนบ้าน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 
กูตาย
เดี๋ยวพี่เก็บเองพี่เก็บ
ไปหาเพื่อน
ช่วยหน่อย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 
ช่วยหน่อย
เฮ้ย
โจชบได้ชบ
ผู้คนไอ้
ค่อยๆดันไปค่อยๆอย่าอย่าไปมุมตัวเดียวอย่าไป
ตายนะ
ไม่ตายอยู่อ่ะ
ขอเพื่อนหน่อย
ไม่ตายอยู่อ่ะ
นี่ยัดสัตว์ยัดแม่โอซีป่ะ
ตายอยู่พี่
คุยให้กูหยิดว่ะ
คนนึงไอ้เขียวคุมหน่อย
ได้ได้ได้มึง
เดี๋ยวแล้วเปิดกล้องได้แม่งลุ้นจัดอ่ะไอ้สัตว์
พี่เกมชุบเลยผมตายอยู่พี่อุ้มชุบเลย
ชุบให้ชุบให้
อยู่ข้างหน้ายุบอยู่ดันมาหน่อยพี่ดันมาหน่อย
ช่วยตรงนี้ก่อนช่วยตรงนี้ก่อน
อุ้ย อุ้ยพี่หล่อคอนท่าเอาจัด
เล่นได้เล่นนะเพื่อน
ก็หมดแล้วนะ
พี่หล่อคอนท่าเอาจัด
คาร์ลอสคาร์ลอสชุบอยู่ เอ้ยคาร์ลอสตาย
พี่หล่อคอนท่าเรียบร้อยพี่หล่อคอนท่าเจอเผาเจอเผา เจอเผาโอเอลโอไปสัตว์
ไอ้เบิร์กหลุดเบิร์กหลังเข้า
เฮ้ยกูชุบอยู่นะดูกูหน่อยนะ
ป้าป้ากวาว
ดูดูพี่ว่าดูพี่ว่าหน่อย
มันหยิดอ่ะเหี้ยมันกุนหยิดอ่ะเขาจะว่าแบบ นิดเดียวมันนิดอ่ะมึงเข้าใจไหมมันแบบมันนิดเดียวอ่ะ
มึงตามไปสามสี่คนพอ
เออเอาดิเอาดิ เออตามไปเออเออเอาดิฟังดิ
ไม่ไม่โดนไอ้ซันมันเนี่ย
เออ
โดนศพกูอ่ะ
ตายแล้ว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 
เฮียโดนศพกูอ่ะ
มึงกุนกิดอ่ะเข้าใจปะแบบ มัน ไอ้เหี้ยกูจะบอกมึงยังไงดีว่ามันแบบติดมันติดอะมึงเข้าใจไหมแบบมันติดอะมันงุนงิดอะดูแล้วมันงุนงิดอะมันติดอะเข้าใจปะเข้าใจเข้าใจความความหมายปะ แบบมันแบบเขาแบบเอ้ยแบบแบบมันอี้อะมันอี้อะมึงเข้าใจไหมมันงุนงิดอะ ดูแล้วงุนงุนงิดอะมึงเข้าใจปะ มันงุนงิดแบบมันไม่มีจังหวะเล่นแล้วมันงุนงิดเว้ย มึงเห็นปะจังหวะสับบูลงไปมันก็ไม่โดดไอ้เหี้ย ปั๊มยาก็ไม่ลง เอาไอ้สัตว์เสียเพนนี่โอ้โห เย็ดแม่อยากรู้เหมือนกันว่าคนคนนั้นมันจะมาอุ้มกูหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่มันใส่โบแดงอะ
ตายแล้วพี่ ตายแล้วพี่ผมเห็น
เฮ้ย เหี้ยอะไรวะนะ กูอยากจะรู้เหมือนกัน
ปลาปลากลัว
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยแม่งไอ้เหี้ย มึงจะอุ้มทำไมวะ
ไม่ใช่ตีหัวกูอย่างเดียวเลยสัตว์
มันก็ช้อนได้หมดปะหรือว่าไง
พี่ขอขอติดมือหมอเลยนะ
โอ้โหอย่าปล่อยกูซะไกลเลย
กลัวใครอ่ะ
โจคุยจริงเหรอ
ไม่ใช่คุยกับคนอุ้ม
เยี่ยนายแทงกูถุยน้ำลายใส่กูด้วยเมื่อกี้
จอนพ่อโจ
อะไรผมเล่นไม้พี่
ไอ้นายมึงถุยน้ำลายเหรอไอ้นาย
เล่นไม้
ได้เลยสกปรกจังวะ
เรื่องสุดคนละครับหมอ
หมอจะเอ๋อแล้วครับสองนาที
หมอผมเหลืออีกนาทีหนึ่ง
พี่ตายหลังผมมึงดิ
อ้าวพี่มีข้าว
แซมมึงดิดพี่กูเหรอ ขอบคุณครับหมอ
หมอครับอีกประมาณห้าสิบนาทีมั้ง
ไอ้กิฟของคืนตรงนี้เลยก็ได้มั้งต้องคืนปะไอ้
ไม่ต้องไม่ต้องไอ้หลงไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวกูใกล้หมอดิ
หมอครับพี่ผมเออครับ พี่ผมจะเออครับ
ใกล้แล้วอีกนิดเดียวเนี่ยนิดเดียว
โอ้โหพี่ติดแบบติดเลยอ่ะพี่เลิฟ
โจบอกดิไอ้รู้เอ๋โจบอกดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครอ่ะพี่อ้วนหนอ
โอ้ยลูกชาย
ต่อยหนูทำไม
เปิดเปิดกระเพกก็เปิดคืน
โจโจโจบอกว่าไอ้รู้เอ๋อย่างเงี้ยโจพูดดิ
เอาดิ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 
โจดิ
เอาดิไอ้โจไอ้เฮียมึงกลัวไอ้เฮียอะไรวะไอ้โจ
โจมึงเกิดยังวะ
ไอ้โจไอ้เฮียโจ
นิ่งเลยนะมึงนิ่งเลย
โจ
ขอดูหน่อยว่าของจริงปะวะ
เฮียของปลอมเฮียโจ
ไอ้โจดิ
เกลมีเกลพี่
ไอ้รู้ไอ้รู้ไปไหนเหรอวะ
เหี้ยต้องทำทรงมือเหี้ยเหม่อจะเข้าไป
เฮียทำทรงอยู่นี่อยู่นี่
เหี้ยพูดพูดหัวก็แตกดีสัสติดต่อแรปสดแรปขายเครียดแรปขายเครียดคือเหี้ยอะไรวะแบบใครไม่เครียดงี้เหรอ
ป้ามึงนะ
โรงพยาบาลก่อนเลยใช่ป่ะพี่
เอ้ยบ้านก่อนก็ได้ไปบ้านก่อนไปบ้านก่อน
กูมาคนเดียวปะวะขอบคุณภูภูริพภูภูอะไรวะภูภูรินานัทด้วยครับขอบคุณ supporter ครับ โอเคขอโทษแล้วให้อภัย กูมากับแซมเหรอกูมาคนเดียว กูกูมาคนเดียวไม่ใช่เหรอ กูมาคนเดียวไอ้ควาย
สรุปเอาไงไปโรงพยาบาลก่อนเลยหรือยังไงเหมือนไปโรงพยาบาลก่อนปะ
มากับแซมนะมันรอบขายยาเฮียอย่ามั่วดิ ทำไมมึงต้องเฉียงมาบอกว่ามาคนเดียวเฮ้ย
สั่งไว้ได้ยัง
หมอนอนหน่อยครับ
หมอคะหายแล้วครับเตียงสุดท้าย
เฮ้ยพี่เบค
ครับโรงพยาบาลเต็ม
อ่ะพี่เป๋ไปไปห้องตรงข้ามก็ได้ครับ ฮะ
กลับมาไง
อ่าสลบ
โอเค
แล้วก็หายหมดแล้ว
ไปห้องหนึ่งแล้ว
อืม อืม
หายแล้วจ้า สภาหัวส้มครับ
แต่แต่เมื่อกี้พี่ว่าแอบเมื่อกี้พี่ว่าแอบคิดถึงอ่ะมีมีแวะต่อย
นี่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  นี่จิ้งตกอยู่บนเพดาน
ไหนหายทีละช่วยชิ้นหน่อยนะครับ
กำลังถอดครับขอโทษครับ
I can feel beautiful tonight. I'm missing you, something you don't cry. Raining in my heart, baby, alright.